นี้เรามาทำโคน icecream นะคะ ใส่ไข่นะคะ ใส่น้ำตาลทราย ตีจนไข่เปลี่ยนสีนะคะ ให้สีมันอ่อนลง เติมกลิ่นวานิลา นม เนยละลาย ตีพอเข้ากัน แล้วก็ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ไปเลยค่ะ ตีให้แป้งเข้ากันค่ะ นี้แค่พอเข้ากันก็หยุดเลย อย่าตีมากเกินไปนะคะ เครื่องร้อนแล้วก็ใส่ batter เลยค่ะ เราไม่ต้องใส่หนานะคะ มันจะไม่กรอบ เอาขนาดนี้พอละก็ม้วนตอนที่ร้อนๆเลยค่ะ มันจะยังไม่เซ็ตตัว ร้อนมากเลยนะคะเนี่ย ปล่อยให้มันเซ็ตตัวนะคะ แล้วก็เอาออกมา นี่พอมันเซ็ตตัวก็เอาออกได้เลยค่ะ นี่นะพอมันเซ็ตตัวแล้วนะคะ แล้วก็เอาออกมา มันจะอยู่ทรงอย่างนี้เลยค่ะ ดูความกรอบ